Two, three, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야. 웃고
สวัสดีทุกคน ก็วันนี้แผนของเราก็คือจะไปอีเกียเนาะ แล้วก็ไปซื้อของนิดๆน้อยๆนิดหน่อย ก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก็เรามีสมาชิกใหม่จะมาเปิดตัวด้วย ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ อย่างคลิปที่แล้วเราก็ถ่ายให้เห็นน้องหมาบ้านเราเนาะเก้าตัว แต่ว่าเรามีสมาชิกใหม่ และนี่ก็คือสมาชิกใหม่ของบ้านเรา สวัสดีค่ะ หนูชื่อมารวย นี่ก็คือน้องแมว ใช่ครับ เราเลี้ยงแมว ทั้งๆที่บ้านเรามีหมาเก้าตัว นี่ก็คือแมวตัวแรกของบ้านเรานะ ก็คือจะเล่าประวัติน้องคร่าวๆก็คือว่า เอ่อ คือแม่เราพาหมาออกไปเดินหลังบ้านเนาะ หลังหมู่บ้าน แล้วทีนี้เหมือนไอ้รวยเนี่ย มันเหมือนโดนทิ้งหรืออะไรนี่แหละ แต่อยู่ในพุ่งหญ้า แล้วเหมือนมันร้องดังออกมา แล้วแม่เราก็เลยได้ยินเสียงใช่ไหม เสร็จทีนี้ก็เลยแบบเข้าไปดู ก็สรุปว่าเจอเป็นเจ้ารวยนี่เอง แล้วทีนี้แม่ก็เลยแบบว่าให้พี่ไปอุ้มเจ้ารวยมาที่บ้าน เพราะว่าก็เจอมันแล้ว แล้วจะทิ้งมันไว้อย่างนั้นได้ยังไง แบบถ้าทิ้งมันอาจจะโดนไอ้เหลือมกิน หรือว่าโดนรถทับก็ได้อะไรเงี้ย แม่เราก็เลยรับน้องมาเลี้ยงอีกตัวหนึ่งนะครับ รวยนี่ก็น่าจะประมาณสอง สองเดือนได้แล้วมั้ง สองเดือน สามเดือนเนาะ ก็ซนมาก นี่ดูจากมือเราเห็นปะ มือเราเป็นแผล เพราะเจ้านี่เลย เจ้านี่ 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 แต่ว่าวันนี้ไปเยียก็คือต้องให้รวยอยู่บ้านไปก่อนนะ เพราะเอาไปด้วยไม่ได้ เอาไปด้วยอาจจะแบบวุ่นวาย เพราะเราไปเดินอีเกีย เราไปเดินดูของเนาะ น้องอาจจะแบบว่างงแงได้อะไรอย่างงี้ มอง มองทำไม หึ หึ มองทำไม มองทำไม อืม บายบาย งั้นหนูขอไปเล่นก่อนนะคะ
ในเรื่องของการฟื้นฟูการบินไทยด้วยนะครับ
เราจะเข้าช่องนี้หรือไปก่อนไปอีก
นะแต่ถ้าไปข้างนอกมันก็จะเป็นไอ้นี่ไงทางจอดแบบ outdoor อ่ะ
เพราะนั้น ก็อยากจะกราบเรียนว่า
ดีไหม
ที่พูดมาทั้งหมดนี้คือหลักการ
ก็รถร้อนไง
ร้อนจะเป็นไรเหรอ
คือนโยบาย
โอ้ยตรงนี้ไม่มีที่จอดอ่ะหรือลอง
ซึ่งรัฐบาลก็จำเป็นต้องประกาศออกมาให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น
นี่ไงว่างอยู่ แอล สาม ว่างตั้งร้อยกว่าที่
มันมีรายละเอียดมากมายนะครับมาตรการต่างๆในการเข้าประเทศ
เอลสามอยู่ตรงไหน
ก็ต้องวนขึ้นไปไง
แต่ละประเภทแต่ละชนิด
อืม
แต่ละวิธีการนะการปรับพื้นที่สีต่างๆของ
ขึ้นบนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แต่ละจังหวัด
อะไร <laughs> นี่ไง ได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ ได้ของมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วจะเอาให้ดูว่าได้อะไรมาบ้างนะฮะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วเนาะ ก็นี่ก็คือของที่เราได้มาจากอีเกียนะครับ ก็ครั้งนี้ก็ซื้อ เรียกว่าเยอะไหม ก็เยอะนะ แต่ว่าจะเป็นของแบบจุกจิก แบบว่า อืม ก็จุกจิกแหละ <laughs> อย่างแรกก็คือเป็นต้นไม้ปลอมนะครับ ก็คือเราคิดว่าเราจะเอามาใช้แบบว่าเป็นพ็อปเหมือนพ็อปถ่ายรูปนี้เนาะ แล้วก็ในห้องเราเลี้ยงแมวด้วยก็คือเจ้ามารวยเนาะ มันก็ ก่อนหน้านี้มีต้นไม้จริง แต่ว่ามันก็กัดแบบกัดใบแหลกเหมือนกัน <laughs> เราก็เลยคิดว่าเออ ต้นไม้ปลอมน่าจะตอบโจทย์เรามากกว่า แล้วก็ ซื้อนี่ซื้อเจ้าหมู เจ้าหมูมาด้วย ก็คือซื้อมาให้รวยนั่นแหละ จริงๆมันมีตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า แม่เราเห็นอันนี้แล้วนึกถึงมารวยก็เลยซื้อนี้มาให้มารวยเนาะ ต่อไปก็คือ เป็นอันนี้ทุกคน เป็นลูกกลิ้งแบบว่าเก็บขนอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าจริงๆอันเดิมเราก็มีแล้วแต่ว่าไส้มันก็ใกล้จะหมดแล้วก็เลยซื้อนี้มาเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ สิบเก้าบาทแล้วก็นี้ห้าสิบเก้าบาทเนาะ ก็ เอามาใช้เพราะว่าขนมันก็ติดเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วย อันต่อไปก็จะเป็น นาฬิกา เดี๋ยวนะอ่านี่ นาฬิกาอันนี้ น่ารักไหมมันเป็นแบบว่าจริงๆมันเป็นนาฬิกาแบบ ตั้งปลุกได้ด้วยนะแล้วก็เป็นแบบตั้งอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอาจะจะเอามาเป็นแบบเหมือนพ็อปเหมือนกันเราเอามาถ่ายรูปได้แล้วราคาแบบน่ารักมากเลยทุกคนห้าสิบเก้าบาทเอง ก็ใครอยากได้ก็ไปตามกันได้นะ แล้วก็อันนี้ของคุณแม่เราเป็นตะหลิวอันนี้ก็ถูกมากเลยนะทุกคนแบบสี่สิบเก้าบาทหรือห้าสิบเก้าบาทนี่แหละเราไม่แน่ใจเดี๋ยวเราขึ้นราคาไว้ให้อีกทีเนาะ ก็คือมันเป็นไม้แบบดีเลยอ่ะ ก็หนาด้วยนะเนี่ยดูดิ หนาด้วย ก็เราว่าก็วัสดุดีเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ มีตะหลิว มีที่คีบด้วยแล้วก็มีแบบตะบวยอย่างนี้ด้วยเซตนี้ห้าสิบเก้าบาททุกคนก็คือคุ้มมากจริงๆเราซื้อเคยซื้อมาอยู่เซตหนึ่งนานมากแล้วแล้วตอนนี้คือมันแบบ มันค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วก็เลยซื้ออันนี้มาแทนเนาะเซตนี้ห้าสิบเก้าบาทก็คือดีมากนะแบบครบครันดี ต่อมาก็คือ เอ่ออันนี้ดีกว่านี่ที่รองแก้วนะทุกคน อันนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามมีสี่ชิ้นสี่ชิ้นน่าจะสี่สิบเก้าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> อืมเสียงเสียงหายเลย <laughs> น่าจะสี่สิบเก้าบาทนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราขึ้นราคาไว้ให้อีกทีนะอืมจริงๆมันมีหลายแบบมันมีแบบอันนี้แบบหนากว่านี้แต่แบบว่าอันนั้นจะได้แค่สองอันแล้วก็เป็นแบบไม้ไปเลยแต่เราเลือกแบบนี้ดีกว่าจริงๆแม่บอกให้เลือกแบบนี้ด้วยแหละก็เลยเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็อันต่อไปนี่เป็นกรรไกรรูปหัวใจจริงๆเห็นตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปซื้อรอบนี้ไปเห็นแล้วก็รีบคว้าเลยเพราะว่ามันน่ารักมากเลยทุกคนเป็นรูปหัวใจพอดีเลยชิงชิงอย่างนี้ อันนี้สิบเก้าบาททุกคนก็คือ ดีนะแต่ไม่รู้ว่าจะ คมได้นานแค่ไหนก็ลอง ลองดูแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวว่าถ้าถ้ามันไม่คมแล้วอาจจะมาบอกอีกทีนะแต่สิบเก้าบาทก็คือคุ้มเหมือนกัน <coughs> ต่อไปเป็นอันนี้เป็น เอ่อกระเป๋าผ้าพับได้ ที่เราเลือกลายนี้มาเพราะว่ามันแบบเป็นลายแบบน้องหมี เหมือนหมีขั้วโลกปะน่าจะหมีขั้วโลกนะ ก็เป็นแบบลายอย่างนี้ อันนี้สามสิบเก้าบาท แต่จริงๆมันมีอยู่สามลายที่มันลดเหลือยี่สิบเก้าบาท ก็แต่เราชอบลายนี้เพราะว่ามันแบบ plain plain ดี สีมันไม่ฉูดฉาด อีกสามอันที่มันลดราคาเหลือยี่สิบห้าบาท สีมันค่อนข้างฉูดนิดนึง เราก็เลยแบบว่าไม่ชอบ ก็เลยเอาลายนี้มาเนาะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นกล่องใส่แบบใส่ของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย สามอันเก้าสิบเก้าบาททุกคน ก็คือคุ้ม คุ้มอยู่นะ แบบสามอันเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็จริงๆมันจะมีแบบว่าเป็นอันใหญ่ๆ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นแบบเป็นล็อกล็อกล็อกอะไรเงี้ย ตอนแรกก็ว่าจะซื้อมาอันนั้นราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แต่ว่าเราไม่รู้ว่าจะเอามาใส่อะไรก็เลยกลับมาหาแบบข้อแบบว่าเรียกว่าไงอะ กลับมาหาแบบเหตุผลก่อนว่าจะซื้อมาใส่อะไรเนาะ ค่อยเราค่อยกลับไปซื้อใหม่อีกที แต่นี้ก็โอเคน่ารักดี แล้วก็อันนี้ อันนี้จริงไร้สาระมาก ว่าตัวเองแต่ก็ซื้อมาเนาะ อันนี้จริงไร้สาระมาก มันเป็นพวงกุญแจหัวใจแบบนี้ ราคาสิบเก้าบาท น่ารักมากๆเลยทุกคน นี่ แทนแทน เอาไปห้อย AirPods หรือว่าห้อยกระเป๋าก็ได้ น่ารักดี ก็ได้กระเป๋ามาด้วยทุกคน อันนี้อ่ะ น่ารักมากเลย แต่ราคาเราว่าแอบสูงไหม ก็แอบสูงมั้ง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอะทุกคน แต่ว่าช่องมันเยอะมากเลย มีช่องตรงนี้หนึ่งช่อง แล้วก็มีข้างใน ข้างใน ข้างในไม่มีช่องแล้ว ใช่ ก็มีข้างในตรงนี้ แล้วก็มีข้างนอกตรงนี้อีกช่องหนึ่งด้วย นี่ อันนี้คุณแม่อนุญาตให้ซื้อมา ก็ลาบปากเรานะครับ ลาบ ลาบแบบ อืม ลาบปาก <laughs> ใช้ศัพท์เลยเนี่ย ลาบปากเรานะครับ ก็น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจว่าอยากจะได้ แล้วก็ได้สอยมาครับ ก็คือนี่เลยโคมไฟ โคมไฟที่แบบว่ามันน่ารักน่ารัก แล้วคือราคาดีมากเลยทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะ เฉพาะโคมไฟอย่างเดียวนะ ส่วนไฟอันนี้ราคา เจ็ดสิบเก้าบาท จริงๆ อี สิบสี่ อ่ะมันมีอยู่สองรุ่น อันนี้มันเป็นรุ่นแบบว่าอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าสว่างน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นอีกอันนึง อันนี้มันสองร้อยห้าสิบ แอล เอ็ม ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันจะ สี่ร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นี่แหละ อันนั้นจะ เก้าสิบเก้าบาท แต่เรา เราคิดว่าอันนี้ก็น่าจะเพียงพอว่าห้องเรามันไม่ได้ใหญ่มาก ก็เลยคิดว่าอันนี้ก็สว่างโอเค แต่ว่าอีกอันนึงก็คือจะสว่างมากกว่านี้เนาะ ก็เลย ลอง ซื้ออันนี้มาก่อน เพราะมันก็สองอันเจ็ดสิบเก้าบาทก็คุ้มดี แล้วก็อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนาะ และนี่ก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดนะครับทุกคน ก็ทั้งหมดนี้ก็ราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท เลขสวยเนาะ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ของอีเกียมันก็ถามว่ามันราคาถูกไหม มันก็มีราคาถูกนะ แต่ว่า บางอันมันก็ราคาสูงเหมือนกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะลองโคมไฟให้ดูกัน โอ้ ไฟมันเหลืองกว่าอันที่เรามีเยอะเลยอะทุกคน ไฟแบบว่าเป็นแบบนี้เนาะ แทนแทน ก็สว่างอยู่นะ เดี๋ยวลองปิดตรงนู้นดูสิ อืม อันนี้ก็คือแบบว่า เหลืองดีซ่าเลยทุกคน แต่ก็โอเคนะ น่ารักดี
웃고 있는 내 모습은 진짜가.